สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียนภาษาไทยง่ายๆกับ June นะคะ วันนี้ June จะมาทำเมนูเด็กหอกันค่ะ เมนูเด็กหอก็คือเมนูที่ไม่มีต้นทุนสูง แล้วก็สามารถทำได้ง่ายและเสร็จภายในไม่กี่นาทีค่ะ ยังไงก็ไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นนมข้นจืดนะคะ นมข้นจืดเนี่ยเราจะผสมกับน้ำปลาแล้วก็น้ำพริกเผาค่ะ ต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ เนื้อสัตว์ในวันนี้เราจะใช้กุ้งค่ะ กุ้งเนี่ยถ้าวิธีที่จะทำให้ดับคาวที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการนำกุ้งไปแช่กับโซดาแล้วก็น้ำแข็งค่ะ เพื่อจะดับกลิ่นคาวในระดับหนึ่งแล้วก็ทำให้กุ้งหวานและกรอบค่ะ ต่อมานะคะจะมีเห็ดเข็มทองแล้วก็เครื่องต้มยำค่ะคำว่าเครื่องต้มยำในที่นี้ก็จะประกอบไปด้วยพริกใบมะกรูดตะไคร้ข่าและมะนาวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการประกอบอาหารในครั้งนี้ทำยังไงบ้างไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่เครื่องต้มยำลงไปก่อนค่ะ เราจะใส่พริกลงไป2เม็ดนะคะ จากนั้นเราใส่ใบมะกรูดก่อนใส่เราขยำนิดนึงนะคะ เพื่อให้หอม ขยำขยำนิดนึงค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่ข่าค่ะ เราจะทำการผสมพริกเผากับนมข้นนะคะด้วยกัน จากนั้นใส่น้ำปลาตามใจชอบค่ะ ส่วนผสมเข้ากันแล้วเนี่ยเราก็เติมสิ่งที่เราผสมไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยค่ะ นำน้ำในนี้มาใส่นิดนึงนะคะ ให้ละลาย บีบมะนาวได้เลยค่ะ ถ้าชอบทานเปรี้ยวนะคะ ก็บีบได้เยอะๆเลย แต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็ใส่ประมาณ บีบประมาณ3ครั้งก็พอค่ะ เติมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนเมื่อเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยนิ่มได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่เห็ดเข็มทองได้เลยค่ะ เป็นคนที่ชอบทานเห็ดเข็มทองมากนะคะ ก็เลยจะใส่เยอะนิดหน่อย จากนั้นเราก็รอให้เห็ดเข็มทองสุกได้ที่ค่ะ ที่เริ่มเข้าที่กันเกือบดีแล้วเนี่ย เราก็จะตอกไข่ลงไปค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ เราสามารถเทใส่ถ้วยได้เลยค่ะ เยอะมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็พร้อมทานได้เลยค่ะ เมนูนี้อาจจะดูสีค่อนข้างที่จะเผ็ดนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่เผ็ดเลยค่ะ เพราะว่าน้ำพริกเผาเนี่ยไม่มีรสชาติเผ็ดเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกๆท่านเนี่ยจะชอบนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆนะคะ ยังไงก็ June ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ หิวมากเลยค่ะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย